สวัสดีครับ สวัสดีกับวันสิ้นเดือนมกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ครับก็เป็นคลิปนะครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับมกราคมนะครับ วันนี้นะครับนัดก็มาอัปเดตนะครับรีวิวสินค้าเข้าใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งรถเข้าใหม่อีก สาม คันด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็จะมี Kubota แอล สามศูนย์ศูนย์แปด Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด และที่เข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็น Kubota นะครับ บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ อีกคันหนึ่งที่กำลังมานะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนะจะอัปเดตนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นอัปเดตประจำวันช่วงเช้าๆก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถนะครับโทรนัดเข้าดูรถได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับ แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง อีกหนึ่งเบอร์โทรครับ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด นะครับ ร้านเราขายเฉพาะเงินสดและก็ลูกค้าธกสเท่านั้น ไม่มีการผ่อนดาวน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ มาดูคันแรกนะครับ ตัวแรกเป็น บี สองสี่ นะครับ เอ้ย บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ครับ ยี่สิบเอ็ด แรงม้าครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีโครงกันอ้อยนะครับ พร้อมตัวตัดหญ้าให้พร้อมนะครับ รถสวยครับ รถใช้งานแค่ สี่ร้อยสิบสอง ชั่วโมงครับ คันนี้นะครับ คิว ซี Mark นะครับ นะครับ เบาะเบอะไม่ขาดนะครับ รถคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ยางเต็มยางสวยสี่เส้นนะครับ ตัวนี้ราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมกับตัวตัดหญ้าใหม่นะครับ ตัวที่สองครับ วันนี้รถก็จะบางๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ รถบางๆหน่อยครับ เมื่อวานก็ลูกค้าก็เข้ามาจองนะครับ อันนี้รถสวยนะครับ ยางหน้านะครับ นัดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผ่นหลังคาดีครับ ไม่แตกนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี ห้าหก ครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้รวมปรับสภาพทำสีให้พร้อมนะครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นดันหน้านะครับ ดันดินหน้านะครับ แล้วก็ผานพวนนะครับ ใบดันดินหน้าผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกหมากนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ยางสวยๆครับ เต็มๆเลยนะครับ ท้ายสวยครับ ท้ายสวยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เช่นเดียวกันครับ สามสิบหก แรงม้านะครับ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับ เออ ปี ห้าสี่ นะครับ ตัวนี้ยางดีทั้งสี่เส้นเลยครับยางเต็มสี่เส้นนะครับยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ถ้าตามสภาพนะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าเก็บงานนะครับก็จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า เช่นเดียวกันครับ เก็บงานคือเราทำสีนะครับ ตรวจเช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับเหมือนที่นัดรีวิวส่งประจำวันทุกวันนะครับพวกระบบไฟเนี่ยเดี๋ยว ทำให้ใหม่นะครับที่มันแตกหรือว่าที่บูชมันคอนมัน เนี่ยนะครับทำให้ใหม่นะครับ ทอนคัตนะครับ ต่างๆนะครับสวย นะครับ ท้ายสวยนะครับพร้อมริปเปอร์ขยายล้อนะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ตามสภาพ สองแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับเก็บงานนะครับสองเจ็ดห้านะครับยางเต็มสี่เส้นนะครับ ตัวถัดมาครับ เป็นยันม่านะครับสี่สิบเก้าแรงม้านะครับ นะครับสวยๆเลยครับรถคันนี้นะครับรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดครับ ตัวนี้โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ ระบบเกียร์เป็นเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ใช้งาน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ สีสันห้องโดยสารครับ สวยนะครับเพลากลางแปลงเป็นแบบกากบาทเรียบร้อยนะครับยางเต็มนะครับ ยางเต็มสี่เส้นนะครับ ใช้งานนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ให้หางเป็นหาง ซี เอ็ม ที นะครับรถทุกคันมีหางนะครับมีหางให้นะครับ ไม่ได้เกาะหางไว้นะครับ ตัวนี้ให้หางใบยี่สี่นะครับ ซี เอ็ม ที นะครับ เพลาท้าย พี ที โอ นะครับเต็มสวย นะครับ แขนหลังนะครับไม่หักไม่ดามเนาะ ตัวนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ สามแสนห้าหมื่น บาท อีกหนึ่งตัวครับก็เป็นยันม่านะครับเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยแบบคานโค้งนะครับ ตัวนี้ สองแสนสอง ครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ นะครับ ส่วนอันนี้ บี ยี่สิบสี่ ครับ เอฟ ซี จากพังงานะครับโอน เงินมาจองเรียบร้อยนะครับรถสวยมากครับ ใบดันดินเต็มเลยนะครับใบดันดินหน้าเต็มนะครับ ยางใหม่ๆเลยครับ ยางใหม่ๆ นะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ยางเต็มนะครับ นะครับท้ายสวยนะครับ ท้ายสวย แผ่นหลังคาไม่แตกนะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับอันนี้ เอฟ ซี จากพังงานะครับขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจนะครับ โอนเงินมาสั่งจองกลางอากาศเลยครับตัวนี้นะครับมัดจำก่อนรถจะเข้าเลยครับ รถสวยมากนะครับ นะครับพวกเบาะเดี๋ยวทำให้ใหม่ครับตัวนี้ตัวเช็คให้ใหม่นะครับขอบพระคุณที่ไว้วางใจนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอันนี้ นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นรถที่จองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามสิบหกนะครับผมยังไม่ได้ประกอบ นะครับผมยังไม่ได้ประกอบ แต่ตัวนี้เช็คแล้วล่ะครับเช็คเรียบร้อยแล้ว อันนี้อิสกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับตัวนี้ลูกค้าที่จังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอ อากาศอำนวยครับมาจองไว้ ส่วนเมื่อวานก็มาจองกันนะครับสามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับจอดอยู่ ที่ลานเลยนะครับลูกค้าเข้ามาทดสอบระบบ นะครับ อันนี้ก็สามสิบหกนะครับจังหวัดเลยอันนี้ลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานีนะครับมาจองนะครับ อ่า เอฟ ซี ทั้งนั้นครับมาจองแล้วก็รอให้ปรับสภาพทำสีนะครับทำไมถึงจองแล้วทำไมถึงจอดไว้อยู่ฝั่งนี้อยู่นะครับเพราะว่ารถที่ด้านหลังอู่มันเต็มนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับรถที่จะจัดส่งบ้างนะครับ สี่สิบห้าก็จองแล้วครับสี่สิบห้าคันล่างนะครับ ลูกค้าที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับสกลนคร อ่ะไปดูสินค้าหน้าร้านฝั่งทางนู้นนะครับแล้วก็จะไปพาไปชมนะครับรถที่เตรียมจัดส่งนะครับ อัปเดตงานให้ดูนะครับบาง บางท่านนะครับเป็นลูกค้าทางไกลนะครับจากทางใต้นะครับ เล่นไลน์ไม่เป็นนะครับติดตามแค่ทาง YouTube นะครับเป็นช่องทางเดียวนะครับแล้วก็โทรคุยกัน นะครับเหมือนกับตัว สี่สิบห้า ตัวนี้ครับ ลูกค้าสั่งจองออนไลน์ดูแค่ YouTube นะครับเราก็อัปเดตงานให้ดูทุกวันนะครับว่ารถเก็บงานถึงไหนแล้ววันนี้ก็จะจัดส่งนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดสงขลานะครับเป็นอย่างสูงนะครับอันนี้คือ โอนจองทางโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ดูรถนะครับไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับ ปรับสภาพนะครับทำสีเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอซื้อเวทถ่วงล้อหลังเพิ่มนะครับเพราะว่าทางใต้นะครับมันจะดันดินไม่ เอ่อมันจะฟรีล้อทิ้งนะครับ เบาะก็เป็นรถเบาะรถฟอร์ดครับตัวนี้เก็บงานทำสีใหม่รอบคันนะครับ ตัวนี้จบในงบที่สาม สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ เก็บงานให้สวยๆแบบนี้ครับแผ่นหลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ถ้ายังจำได้เมื่อวานยังอยู่ด้านล่างอยู่เลยครับอันนี้ทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดท้ายนะครับแขนหลังนะครับนัดก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับสามารถหมุนได้ทุกจุดนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับวันนี้เตรียมจัดส่งนะครับไปพร้อมกับ จังหวัดนราธิวาสนะครับ อันนี้ของสงขลานะครับ อันนี้จัดส่งวันนี้นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปดเตรียมไปวันที่สองนะครับ อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วครับกองเครื่องกองหายแล้วเรียบร้อยนะครับ รอขัดสีนะครับ ของลูกค้าอำเภอเมืองนครพนมนะครับมาจองไว้ สวยๆครับ ส่วนห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับยังว่างนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวนี้รถสี่ร้อย เจ็ดสิบสามชั่วโมงนะครับเมื่อวานทำคลิปรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะครับสีสันเรียบๆเลยครับ นะครับรถสวยพร้อมใช้ครับตัวนี้ยางเต็มสี่เส้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัวนี้นะครับห้าสิบแรงม้าราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับรถจดปีห้าสิบนะครับมีเล่มพร้อมนะครับเน้นย้ำว่าเราขายเฉพาะเงินสดและก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับลูกค้าธกสสามารถออกได้นะครับรถคันนี้นะครับต้องไปติดต่อธกสใกล้บ้านก่อนนะครับถ้า ธกสท่านให้มาขอใบเสนอราคาก็สามารถมาวางเงินมัดจำได้เลยนะครับอันนี้ มาพร้อมกับหางหกกับใบมีดดินหน้านะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ท้ายสวยนะครับ นี่สามสิบแรงม้าครับ วันนี้จะมาอีกคันหนึ่งนะครับสามสิบแรงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ต้องรอเลยนะครับหรือว่าโทรขอรูปทางหลังไมค์ก่อนได้นะครับเก็บงานให้แบบนี้นะครับ จบในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามสิบแรงนะครับอุปกรณ์หน้าหลัง อันนี้ขายแล้วนะครับของลูกค้าที่หนองหานนะครับ ส่วนวันนี้ก็เตรียมเอาสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับลงไปทำสีแล้วนะครับ ไปเที่ยวไหนกันลูก บ๊ายบายบ๊ายบายลูกค้าก่อน อ่า ไปดูด้านหลังอันนี้สามสิบเก้าแรงม้าครับ อันนี้ เอฟ ซี จากบ้านหนองกุ้งใหญ่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอ่อพรุ่งนี้นัดส่งนะครับวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกุมภานะครับ ก็ใส่หน้ากากนะครับแล้วก็เครื่องเสียงนะครับลูกค้าขอเป็นหน้ากากดำนะครับ นะครับเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตรวจเช็คลูกหมากนะครับเรียบร้อยนะครับเก็บจุดรั่วซึมให้แล้วนะครับรถพร้อมใช้นะครับอันนี้รถจดทะเบียนปีหกสามนะครับ รถปีเดียว รถห้าเดือนครับตัวนี้รถห้าเดือนนะครับ อ่ะไปดูนู่นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จัดส่งวันนี้อีกเหมือนกันนะครับไปที่ จังหวัดนราธิวาสนะครับอำเภอสุไหงโกลกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็โอนสั่งจองนะครับออนไลน์มานะครับไม่ได้เข้าดูรถนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ นะครับนัดก็เก็บงานให้พร้อมใช้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนชุดใบดันดินหน้าไอ้เปลี่ยนใบมีดให้นะครับใบมีดดันดินให้นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับ นะครับตรวจเช็คพร้อมใช้นะครับเบาะเป็นเบาะนิ่มนะครับเบาะให้เป็นเบาะนิ่มนะครับยางหลังเต็มสวยนะครับ เต็มเต็มสวยๆนะครับ ใบผานเต็มนะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไล่ระบบไฟนะครับใส่ไฟสปอตไลท์ให้แล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าจากทางไกลนะครับที่โอนนะครับมัดจำออนไลน์นะครับตัวนี้ลูกค้าขอรูปทางไลน์นะครับส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้รีวิวส่งงานไปในตัวเลยนะครับ วันนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัว เค อาร์ ที คันนี้ยังขายได้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผันสามนะครับกำลังเก็บงานปรับสภาพอยู่นะครับ นะครับสีสันสวยเลยครับกำลังทำสีบางโคนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับสตาร์ทแบตติดปกตินะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์พัดเล่มพร้อมนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปชมด้านล่างนะครับด้านอู่เราด้านล่างนะครับ รถก็บางแล้วครับช่วงนี้นะครับก็ เร่งคิวส่งรถนะครับไปได้หลายคันแล้วนะครับลูกค้าที่ จองออนไลน์มานะครับ ก็มีข่าวดีว่ารถอาจจะเสร็จก่อนกำหนดนะครับ ทุกคันนะครับเพราะว่างานเราเร่งให้ทุกคันนะครับนี่บางแล้ว นะครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับของลูกค้าที่อำเภอน้ำโสมนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ลูกค้ามาทดสอบระบบนะครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ดี ไอ ธรรมดานะครับอันนั้นเป็น special นะครับด้านบน นี่เก็บงานแล้วครับนะครับใส่หน้ากากใส่ท่อให้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คจุดรั่วซึมให้แล้วครับวันนี้อัปเดตวันที่สองวันนี้น่าจะปิดงานแล้วครับ นะครับ สีทำใหม่นะครับเหลือติดสติกเกอร์นะครับรถถ้ามันไม่มีไม่มีสติกเกอร์มันก็เหมือนกับรถที่ เป็นล้นๆนะครับมันมันไม่เต็มนะครับตัวนี้เราติดสติกเกอร์ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับให้เต็มนะครับฝาเราทำแล้วครับเหลือแต่พ่นนะครับ ก็สีที่ใช้นะครับหลายๆคนถามนะครับของเราใช้เป็นสีโพลียูนิเทนนะครับไม่ใช่สีน้ำมันนะครับ เพราะว่าการยึดเกาะของสีมันจะแน่นกว่า สีน้ำมันนะครับถ้าเป็นสีน้ำมันหรือเป็นสีสเปรย์นะครับเวลามันโดนแดดนะครับมันร่อน อันนี้ก็ประกันงานสีก็สามปีขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับลูกค้านะครับ เอฟ ซี จาก อำเภอเมืองนครพนมนะครับจองไว้นะครับอันนี้ก็มาใส่หน้ากากใส่ท่อให้นะครับก็รอทำสีนะครับตัวนี้ก็ใส่เสร็จแล้วก็ถอย กลับไปเก็บก่อนนะครับเพราะว่าต้องเอามาตามคิวนะครับ แล้วก็จะเป็นสามหกศูนย์แปด นะครับ เอส พี คันนี้ครับของลูกค้าที่อำเภอกู่แก้วนะครับที่มาจองไว้วันนี้ก็จะเข้าทำแล้วนะครับเข้าทำสีทำระบบระบบให้ นะครับเก็บระบบพวกหม้อน้ำต่างๆนะครับตัวนี้เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำใบพัดลมหม้อน้ำใหม่นะครับยางสวยนะครับยางหลังใหม่นะครับตัวนี้สามสิบหก เอส พี เกียร์มือนะครับ แผ่นหลังคาตัวตัวนี้เท่ากับว่าได้ใหม่หมดนะครับส่วนสี่สิบคันนี้ยังอยู่นะครับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ รอตรวจเช็คนะครับพวกลูกมงลูกหมากก่อนนะครับถึงจะเอาขึ้นไปขาย ส่วนตัวนี้ก็สามสิบสี่นะครับ ของ รองนะครับทันรองนะครับรองสืบ ยโสธรนะครับตัวนี้ นะครับเปลี่ยนยางให้แล้วครับเรียบร้อยนะ ส่วนตัวนี้อิสกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับเตรียมจัดส่งแล้วครับ ไปที่อำเภอวังยางนครพนมนะครับจัดส่งวันที่ สอง วันที่สอง นะครับตัวนี้ไปวันที่สอง ครับปรับสภาพเรียบร้อยนะครับเก็บงานนะครับเหลือขัดสี นะครับใบผานนะครับเปลี่ยนให้แล้ว นะครับเรียบร้อยเหลือทำสีหางนะครับ เปลี่ยนใบหน้านะครับใบคัดท้ายให้นะครับ ตัวนี้รถปีหกสองนะครับตัวนี้แถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับของลูกค้าที่อำเภอเฝ้าไร่นะครับ ก็ใส่คานแล้วครับค่อยๆประกอบไปวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพราะว่าเราจัดจัดส่งวันตามคิวนะครับ อันนี้ก็นัดส่งประมาณช่วงวันที่สิบมกรา นะครับพร้อมกับรถเกี่ยว ตัวนี้สามสิบหกนะครับรอติดตั้งชุดใบดันดิน่านะครับ นี่สามสิบหก เอส พี นะครับ อันนี้ก็กำลังทำสีนะครับชุดท้ายอยู่นะครับ ลูกค้าจองไว้อันนี้ของลูกค้าที่อำเภอเต่างอยนะครับเต่างอยสกลนคร อันนี้รอติดตั้งชุดดันดิน่านะครับอันนี้ของ ลูกค้าที่อำเภอกุดบากนะครับ สามหกศูนย์แปดนะครับคันนี้นะครับของลูกค้าที่อำเภอ ชัยวานนะครับของลูกค้าที่อำเภอชัยวานจองไว้นะครับเหลือลูกหมากมาใส่ก็จบแล้วครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวลูกค้าโทรนัดวันจัดส่งอีกทีลูกค้ามาดูระบบเรียบร้อยนะครับเหลือตรวจเช็คระบบฟืนไฟนะครับ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับวันนี้เข้ามาใหม่อีกสามรายการนะครับที่เพิ่มเสริมทัพนะครับก็จะมี แอล สามสี่ศูนย์แปด แอล สามศูนย์ศูนย์แปด สามสิบแรงม้านะครับแล้วก็สิบสี่แรงนะครับเข้ามาสามคันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับขอรูปทางแชทนะครับหรือว่าโทรติดต่อสอบถามนะครับล็อกเข้าดูรถก่อนได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับการล็อกเข้าดูรถนะครับไม่ใช่ว่า สองสาม วันแล้วคุณจะล็อกเข้ามาดูนะครับก็คือต้องวันต่อวันนะครับวันต่อวันเลยนะครับ ถ้างั้นก็ต้องต้องรอนะครับรอจังหวะนะครับหรือว่าโทรถามก่อนที่เราจะออกมาว่ารถคันนี้อยู่ไหมนะครับจะอธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนเลยครับตรงนี้นะครับขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะครับมีรถเข้ามาใหม่นะครับลูกค้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอบคุณครับ